พูดถึงในเรื่องของเหตุเกิดโยนิโสมนสิการเท่าไหร่เนี่ย อันนี้หมดแล้วนะ สิ่งที่เป็นอันตรายต่อสิ่งที่น่าปรารถนา10ประการนี่อะไรเนี่ย ความเกียจค้านเป็นอันตรายต่อโภคสมบัติอันนี้ก็เป็นข้อมูลความรู้นะ การไม่ประดับเป็นอันตรายต่อผิวพรรณมาดู อันนี้เป็นข้อมูลเกร็ดความรู้ การไม่ทำสิ่งที่สัปปายะก็เป็นอันตรายต่อความไม่มีโรค การคบมิตรชั่วเป็นอันตรายต่อศีล การไม่สำรวมอินทรีย์ก็เป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือมรรคพรหมจรรย์การแกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนเป็นอันตรายต่อมิตรภาพการไม่สาธยายเป็นอันตรายต่อ ความเป็นพหูสูตรอันนี้พวกเราสาธยายทุกวันไหม สาธยายทุกวันไหม
สวดมนต์ทุกวัน
มนมีการไม่ท่องบ่นเป็นมนทินในโลก เคยได้ยินคำนี้ไหมมีเวทมนต์บ่นไว้บ้างกันช้างไล่ <laughs> พบต้นไม้ขึ้นไว้ด้วยช่วยคาถา <laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะ
น่าสนใจ
ไม่ต่อดีกว่าเดี๋ยวจะไปใหญ่
อ๋อที่ชมเลยได้ไหม
<laughs> อะไรมีเวทมนต์บ่นไว้บ้างกันช้างไล่ บ่นบ่นบ่นท่อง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 ก็ไว้ช้างมันได้ยินมันจะได้ไม่วิ่งมาเล่นงาน พบต้นไม้ขึ้นไว้ด้วยช่วยคาถาบางคนเฮ้ยคาถาฉันดี เวลาเจอสัตว์ร้ายมาอะไรมาก็ปีนต้นไม้ไว้ก่อนปลอดภัย แล้วอะไรต่อ ได้แกงดีมีรสอันโอชา ลินน้ำปลาไว้ด้วยช่วยรสแกง <laughs> การไม่สาธยายการไม่ฟังด้วยดีเป็นอันตรายต่อปัญญานี่สำคัญมากพวกเรามีไหมเวลาฟังเราต้องฟังด้วยดีไหม ตั้งใจฟังมนสิการในการฟังเต็มที่หรือไม่เต็มที่ ถ้าไม่เต็มที่เดี๋ยวเป็นอันตรายต่อปัญญานะการไม่ประกอบความเพียรเป็นอันตรายต่อธรรมะการปฏิบัติผิดทางโอ้โหเป็นอันตรายต่อ สวรรค์ด้วยนิพพานด้วย ต้องระวังไว้นะอย่าปฏิบัติผิดทางนะ แล้วก็สิ่งที่เป็นอาหารแก่สิ่งที่น่าปรารถนา ความไม่เกียจค้านเป็นก็ตรงกันข้ามนะ ตรงกันข้าม ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นความไม่เกียจค้านเป็นอาหารแก่โภคสมบัติการประดับก็เป็นอาหารแก่ผิวพรรณการทำ สิ่งที่เป็นสปายะก็ เป็นปัจจัยแก่ความไม่มีโรคการคบมิตรดีเป็นปัจจัยแก่ศีลสำรวมอินทรีย์เป็นปัจจัยแก่การพฤติพรหมจรรย์การไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงเป็นปัจจัยต่อเป็นอาหารแก่มิตรภาพ สาธยายก็เป็นอาหารแก่ความเป็นพหูสูตร ทรงจำไว้มากการฟังด้วยดีก็เป็นอาหารแก่ปัญญา การประกอบความเพียรเป็นอาหารธรรมะการปฏิบัติชอบเป็นอาหารแก่มรรคผลนิพพาน แล้วต่อไปขึ้นเรื่องศรัทธา